สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาพบกับผมนะครับ คนพิการครับ นี่ก็สิมาบอก มีคนถามเข้ามาหลายนะครับ ว่าเหลาปีกจั่งใดนะครับผม อยู่ในติ๊กต็อกนะครับ วันนี้ผมสิมาบอกเทคนิคน้อยๆ นะครับ บอกเทคนิคมือใหม่นะครับ คนเขาเจ้าเหลาเป็นเขาเจ้าก็ฮู้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้นะครับผม ผมใช้เป็นไม้ 120 นะครับ 100 เซนนะครับผม เฮาก็มาหาจุดกึ่งกลางนะครับ นี่จุดกึ่งกลางนะครับ บัดนี้เฮาก็คล้ายๆ ว่าไงวะ ปีกคายลมนะครับผม เหลาแบบปีกคายลมนะครับ ผมจะเอาหาร 10 นะครับผม หาร 10 มันจะได้เป็น 12 ครับ นี่เฮาก็วัดจากกึ่งกลางออกมา นี่ครับผม วัดออกมานี่เป็น 12 ครับ ทางพี้คือกันครับผม วัดออกมาเป็น 12 แล้วก็สิเหลาประมาณ เอาไม้มา ก็สิเหลาเป็นประมาณนี้เด้อครับผม บ่แม่นหางหนูนะครับ คล้ายๆ หางแง้นะ <laughs> เหลาออกเป็นประมาณนี้นะครับผม เห็นบ่ กลางๆ มันบ่ชัดนะ นี่นะครับ เห็นบ่ ปลายปีก เหลาไปจั่งซี้ก่อนนะครับผม จั่งสิมาแต่งเอานะครับผม มาแต่งเป็นปีกนะครับ เหลาประมาณนี้ครับผม เหลาเรียวๆ ยาวๆ มา แล้วก็มาบุบไว้นี่ ทางนี้คือกันครับ เหลาเรียวๆ มายาวมา ฟิงไป เฮาอยากได้อ่อนได้แข็งส่ำใด เฮาก็จัดไปนะครับผม เสร็จแล้วก็มาประมาณนี้ครับผม แล้วก็ใช้มีดเหลาที่มันเป็นตัวหนูออกนะครับผม เหลาออก แล้วก็แต่งปีกดีครับ ใช้กระดาษทรายขัดให้มันเรียบเนียนนะครับผม แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
ทะเลร้อยเอ็ด
ได้ประมาณนี้ครับผม งอทั้งสองข้างมันเท่ากัน แล้วก็สลับกันนะ ให้งอเท่ากันนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับผม แต่ผมมางอให้ไม่ได้ ดูให้ไม่ได้นะผม กล้องมันจ่อนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ